ช่วงนี้ค่ะ แข่งบารมีของสองลุงนะคะ ลุงป้อมแล้วก็ลุงตู่ค่ะ
เราก็ไม่ได้หมายความว่าสนามการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะมันก็จะมีแค่สองลุง
ค่ะ
เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าสองลุงนี้จะได้เป็นนายก
อ๋อ
ถูกไหมฮะ แต่ว่าเรามาเทียบไปให้เห็นว่าสองลุงเนี่ยที่ออกมาจากกอเดียวกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ฮะบุรพาพยัคฆ์เนี่ย
ค่ะ
เคยรบเปล่าเป็นทหารผ่านศึกไหมเพราะนี่ดอกป๊อปปี้
อ๋อ
ที่ระลึกครบรอบทหารผ่านศึกนะ3 กุมภาพันธ์นะ
ใช่พรุ่งนี้ค่ะ
ฮะพรุ่งนี้นะฮะตั้งมาตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
2491 นะครับอย่าลืมซื้อนะฮะแต่เราถามว่าลุงตู่กับลุงป้อมเป็นทหารผ่านศึกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะถ้าพูดถึงศึกการเมือง พี่ใหญ่พี่ป้อมอะฮะ ผ่านศึกมาเยอะกว่า
อืม
ลุงตู่นี่แทบไม่ได้ออกรบเลยถ้าการเมืองนะ
ค่ะ
ไม่ได้ออกรบเลยเป็นแค่ไอเนนนะฮะเฝ้าป้อมยามถือปืนหนัก5 กิโลแบกอยู่นั่นแหละนะฮะ แต่ลุงป้อมเนี่ยผ่านศึกการเมืองมาเยอะกว่า เทียบกันเวลาลงพื้นที่น้องมิวฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมลองเทียบกันเวลาลงพื้นที่ ดูสไตล์ของลุงป้อมกับลุงตู่
อ๋อ
มันต่างกันความเคอะเขินนะฮะความคุ้นเคย
อา
นะฮะความลื่น
อา
ความเนียน
ค่ะ
นะฮะ ความทุกอย่างแหละฮะ
นี่มีแตะไหล่ด้วยเนี่ยแอบเห็นเนี่ยเออ
มันต่างกัน
ค่ะ
ลุงตู่ก็พยายามนะตัดไปที่ชุมพรหน่อยฮะคือลุงตู่ก็พยายามเหมือนกัน นะว่า ฉันจะต้องเป็นการเมืองฉันจะต้องเป็นนักการเมือง
ค่ะ
ฉันจะต้องทำแบบนักการเมืองให้ได้
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ เราดูแล้วก็ยังเคอะเขินอยู่นะ ฮะยังไม่เนียนเท่าไหร่นะฮะเอาตัดไปพลเอกประยุทธ์หน่อยเดี๋ยวเขาจะว่าออกจากพลเอกประวิตร เนี่ยก็ต้องดูลีลาพลเอกประยุทธ์หน่อยนะฮะ คือพลเอกประยุทธ์ ก็ยังถือว่าให
ค่ะ
ม่มาก การเมืองเนี่ยน้องมิวฮะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ
อ๋อ
นะฮะ มันต้องแบบ คือมัน เขาเรียกอะไรอ่ะฮะก็คือนักการเมืองต้องทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
นักการเมืองต้องทำได้ทุกอย่าง มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ นี่ดูไหมดู คุณผู้ชมดูฮะว่า มันต่างกันนะ
ก็
กับลุงป้อมมันต่างกัน
คือลุงตู่ก็ยอมรับว่าเขินว่าตื่นเต้นตอนไปเปิดตัวตอนเข้ารวมไทยสร้างชาติก็ยอมรับว่าตื่นเต้นที่สุดเลยขึ้นเวทีอ่ะ
ทีนี้ไอ้องคาพยพทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ที่อยู่ใต้ปีกเนี่ยนะ ปีกซ้ายปีกขวาของลุงตู่กับปีกซ้ายปีกขวาของลุงป้อม คือถ้าเอามาเทียบกันแล้วเนี่ย มันก็ต่างกันนะ
ค่ะ
คือนั่นหมายความว่า บารมี ของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันบารมีของลุงป้อมก็จะเยอะกว่าคือคนที่อยู่ใต้ปีกลุงตู่เนี่ย ทำการเมืองไม่เป็นสักคน
หืม
นะฮะ น้องมิวเข้าใจคำว่าทำการเมืองไหมฮะ ทำการเมืองไม่เป็นสักคน
อืม
หมายความว่าคุณจะวางแผนเอาใครลงสมัครรับเลือกตั้งคุณจะวางแผนยังไงเพื่อที่ให้ได้คะแนนเสียงคุณจะวางแผนอย่างไรเพื่อที่จะให้ได้รับชัยชนะมันเป็น3 step แบบนี้
ค่ะ
step แบบนี้คนที่อยู่ข้างลุงตู่นี่ไม่เคย มีแต่คล้ายๆกับว่า ลงสสเพื่อให้ตัวเองได้เป็นสสเอาตัวรอด
ค่ะ
แต่ว่าไม่เคยทำเพื่อที่จะเฮ้ยมันต้องได้10คนนะเฮ้ยต้องได้20 เฮ้ยต้องได้100เฮ้ยต้องได้ 150เขาไม่เคยทำแบบนี้ไม่เคยทำทั้งประเทศเคยทำแค่เขตของตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
นะฮะ แต่ถ้าเทียบดูว่า พลังประชารัฐเอ่ยก็ดีนะฮะเพื่อไทยเอ่ยก็ดีประชาธิปัตย์เอ่ยก็ดีภูมิใจไทยเอ่ยก็ดีเขามีคนที่ทำแบบนี้
ค่ะ
ทำพื้นที่แบบนี้แต่ว่า ของรวมไทยสร้างชาติไม่มีรวมไทยสร้างชาติถนัดจัดม็อบ
หือ
เท่านั้นนะฮะ
อ้าว
พาชาวบ้านมาม็อบแล้วก็กลับบ้านนะฮะแต่ว่าไอ้วางแผนเพื่อที่จะเอาชนะเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่เคยนะฮะก็จะมีที่เรียนรู้มา ก็จะมีแลมโบ้เสกสกล
ค่ะ
ที่คุกคีตีโมงอยู่กับบรรดาพวกเซียนทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ก็รอดูฝีมือแลมโบ้ว่าไอ้ที่เป็นครูพักลักจำที่ดูเขามาเนี่ยตัวเองจะสามารถทำได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยสองคนเนี่ย ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง ในฐานะที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง อันไหนที่มันลงพื้นที่พบประชาชนให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะฮะทำเป็นกำหนดการออกมาเลย
ค่ะ
อันไหนที่คิดว่ามันสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะต้องเข้าข่ายว่าจะต้องหาเสียงให้กับพรรคแล้วก็ต้องลาราชการ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เหมือนลุงป้อมลาราชการเมื่อวานนี้ครึ่งวัน
ใช่ค่ะ ลาครึ่งวันช่วงบ่ายลา
ที่ราชบุรี
ค่ะ
ไปร้องก็เอาผิดลุงป้อมไม่ได้เพราะลุงป้อมรู้อยู่แล้วว่า
อ๋อ
ช่วงบ่ายเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องการเมืองแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องน้ำใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่ลุงป้อมไปวันนี้ฮะที่ยโสธรมุกดาหารแล้วก็ร้อยเอ็ดนะฮะเอาน้ำล้วนๆนะฮะเดี๋ยวทีมงานเปิดก๊อกน้ำให้ดูหน่อยนะ
101 ค่ะ ค่ะ
เปิดก๊อกน้ำให้ดูหน่อยน้ำล้วนๆเลย
คนยโสธรพร้อมสนับสนุนลุงป้อมเป็นนายกคนที่30อันนี้เป็นประธานเปิดงานแก้น้ำแล้ง
นะครับ ฮะ เอาคลิปที่เขาเปิดน้ำหน่อยเอาคลิปที่เขาเปิดน้ำหน่อยนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะน้ำจริงๆครับน้องมิวฮะ
ค่ะ
อันนี้น้ำนะฮะ
ไหนลุงป้อมอ่ะ
นี่เอาลุงป้อมนั่งหัวโต๊ะกดปุ่มไง
อ๋อ
เปิดน้ำนี่ไงโครงการต้นแบบ แล้ง
แล้งนี้ต้องมีน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จากแม่น้ำโขง
นี้ต้องมีน้ำ โอ้ ทันสมัยมากนะฮะ ไปดูกำหนดการของลุงป้อมกับลุงตู่ที่จะลงพื้นที่แข่งบารมีกันนะฮะ
เอากุมภาพันธ์เลยนะคะวันนี้ก็ตามที่เห็นลุงป้อมลงพื้นที่ภาคอีสานส่วนพรุ่งนี้3กุมภาพันธ์ลุงตู่ไปสมุทรสงครามค่ะจากนั้น6กุมภาลุงตู่ไปประจวบนะคะ8กุมภาอันนี้เปลี่ยนมาเป็นลุงป้อมลงพื้นที่ปทุมธานี13กุมภาลุงป้อมลงพื้นที่กาญจนบุรีแล้วกลับมาที่ลุงตู่18กุมภาขึ้นเวทีปราศัยเวทีที่2นะคะปราศัยใหญ่ที่โคราชค่ะ
โอ้ ครับ เป็นยังไงฮะ พี่น้องสองปอลงพื้นที่แข่งบารมีกัน
ค่ะ
แต่การที่ จะสร้างกระแส ให้ได้ดีที่สุด วันนี้ก็ต้องยอมรับว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยกระแสยังไม่มา แต่ถ้าเมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์ประกาศ ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อของรวมไทยสร้างชาติ ลำดับที่1เนี่ยกระแสมา เพราะอะไรฮะ เพราะว่าโอ้เป็นครั้งแรกลุงตู่จะลงสส
ค่ะ
ทีนี้คนที่ชอบลุงตู่
ค่ะ
ก็จะแห่กันไปเลือก พรรครวมไทยสร้างชาติเพราะว่าบัตรเลือกตั้ง2ใบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีคนออกมาสนับสนุนเต็มเลยเอกนัฏพร้อมพันธ์ว่าไงฮะ
คุณถิงเอกนัฏพร้อมพันธ์นะคะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าเรื่องนี้นะคะอาจารย์ไตรรงค์เนี่ยน่าจะได้พูดคุยกับท่านนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพรรคยินดีนะถ้าหากพลเอกประยุทธ์จะสมัครเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่1 รวมถึงเป็นแคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติค่ะ
ครับ ฮะพอ ฮะ อนุทินชาญวีรกุล
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยก็ยังบอกว่ายินดีนะ
ใช่ค่ะ
ที่พลเอกประยุทธ์จะลงสมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่1ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะส่วนพี่เต้มงคลกิจ
รวมไทยสร้างชาติ
พี่เต้ส่งคลิปมานะฮะ
ยินดีไหมคะ
ไปฟังพี่เต้ยินดีหรือยินร้ายกันนะฮะเชิญฮะ
ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะนายกรัฐมนตรีจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อเบอร์1นะฮะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับที่พลเอกประยุทธ์อยากจะเป็นสสกับเขาเหมือนกันเป็นนายกจน8ปีมาแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าเป็นสสมันไม่ง่ายนะครับพลเอกประยุทธ์การเป็นสสที่ไม่ได้ซื้อเสียงเลือกตั้งมาเนี่ยโคตรยากเลย นะฮะขอให้พลเอกประยุทธ์เป็นให้ได้แล้วกันนะฮะ เบื้องต้นต้องเป็นสสให้ได้ก่อนนะฮะ360,000เท่ากับสสเขต10กว่าคนเลยนะ อันที่สองถ้าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย พรรครวมไทยสร้างชาติต้องได้สสเกิน25คนก่อนนะครับ ถ้าไม่ถึงเนี่ยจบนะครับ จบนะครับส่วน
นะฮะ ก็ต้องลุ้นกัน
ค่ะ
ลุงตู่นะฮะลุงตู่ก็จะประกาศตัวลงสมัครสส แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ยุบสภาไปเลือกตั้งเพราะเราพร้อมแล้ว
ค่ะ